สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนายกับผม dew dear channel นะครับผมนะแล้ววันนี้ก็กลับมาเล่นกับ Survival the Killer อีกแล้วนะครับผมนะเนื่องจากกูเบื่อโอ้ยเหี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 ้ยโอ้ fuck fuck โอ้ fuck fuck มันเกิดใกล้กูไอ้เหี้ยอ่ะแต่วันนี้เราไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับผมนะวันนี้เรามาเล่นกับ
JR Master Channel นะคะ
ซึ่งผมได้ทำตามสัญญากับตัวเองไว้แล้วนะฮะว่าถ้าถึง500ไลค์เนี่ยมัน500ไลค์พี่ดิ500 subscribe กว่าเนี่ยผมจะเล่นกับเพื่อนผมนะคะผมนะขอเสียงไอ้แจมมึงพูดดิพูดกับคนดูบ้างก็ได้ มึงพูดเลย ไอ้เหี้ยฆาตกรมาอยู่ใกล้กูเนี่ยโอ้ยเหี้ยกูตาย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย กำลังไป
Help me help me ฆาตกรไม่เป็น ไอ้ดำไอ้ดำฟักทองไอ้ดำฟักทอง fuck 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 you โอ้ยเหี้ยแม่งตอบย้ำและซ้ำเติมใส่กูเนี่ยอีโอเคหนีมาได้ละ นี่กูเดินมาตายหรือไงวะไอ้เจ๊กูเดินมาตาย เหี้ยรอบนี้นี่มันซึ่งเหี้ยซะเกินนะ ถ้าชนโอ้เฮ้ยคุณผู้หญิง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 กูขอจัดทำเมียหน่อยเอ้ย
ช่วยหน่อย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 
เมื่อกี้กูพูดว่าอะไรนะ
ผู้หญิง
กูขอไม่พูดแล้วกันนะอีกรอบเลย กูเจอของแล้วแอปปิเกอร์
ไปแล้วนะ
กูเข้าท่อแล้ว
อ้าวเฮ้ย
มุดท่อไปล่อเธอ ยามึงอยู่ไหนเนี่ย
ใครโดน ใครโดนวะ
ไม่รู้ แต่จะการที่เราเป็นพยาบาลเท่ากับเราเอาชีวิตไปตายเว้ย
น่า
มึงชอบทำนะ
ว้าว
โอ้ my god โอ้อะไรแดงน่ะกูอยากกินน้ำแดงจังเลยฆาตกรมึงทำน้ำแดง กูอยากเสียนะแต่กูไม่อยากเลยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วโอ้ shit โอ้ shit แตก ไม่น่าท้าเลยกู
Nope.
ถ้าไม่ดีเสียงก็ขออภัยนะครับนะซึ่งถ้ามันไม่ดีเสียงเดี๋ยวผมจะใส่ซับไตเติลเสียงเพื่อนผมให้นะครับนะถ้าไม่ดีเสียง นะ ขอดูนะครับผมนะว่า JR รอดหรือเปล่า JR มึงรอดเนี่ย เอ้ย
ช่วย
มึงอยู่ในตู้มึงอยู่ในตู้
อ้าว
จะไอ้ดาบเฮี้ยนั้นมันเอายังไงวะ
ด่าอะไรอ่ะ
ดาบด้านหลังมึงอะที่มีเลนโบว์อยู่ด้านหลัง
อีเวนต์หมด
บรา
ไปแล้ว
Who can save forever กูไม่ใส่เพลงลิขสิทธิ์ไอสัตว์ ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ไปเลยนะแต่ผมไม่ใส่เนื่องจากลิขสิทธิ์นะถ้าใครอยากติดตามช่องเพื่อนผมก็ติดตามได้นะฮะก็ช่องชื่อผมก็ขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้นให้ นะจะมีคนตายมึงไม่ไปฮิวใช่ไหม <laughs> เจ้ามึงหลุดแล้วเนี่ย ฮัลโหล ใช่ละไอ้เหี้ยทุกคน มันหลุด อีกแล้ว ชัดเจนหลุด หลุด หลุด ไอ้เหี้ยแม่งหลุด ทุกคนแม่งหลุดไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลย เยี่ยมมาก ตายตายตาย กูก็จะตายเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง มันหลุดเด้อ เนี่ยมันวนดึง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 เนี่ยทุกคนได้ยินไหม เหี้ยวแม่งตาย อ่ะทุกคน แม่ง what the fuck ไอ้เจ๊มึงหลุดอะไอ้เหี้ย
หลุดตอนไหนวะ
มึงหลุดมันนี่เสียงมันหลุดอะไอเวนแม่งค้างอยู่ตรงหน้าหลุดอะไอเวนกูเลยบอกคนดูว่าแม่งหลุดเลยไอเวนเอ้ย นะคือเพื่อนผมอะคือเพื่อนผมคือคอมมันไม่ค่อยดีนะครับเอาแง่คอมมันกาก นะมันก็เลยหลุดบ่อย
ไอเดียไม่ใช่ใน เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเว้ยตอนเราโทรตอนเราแบบ
อ๋อที่โทรมันชอบเป็นอย่างนี้อยู่บ่อยอ๋อ มึงไม่ต้องเรียกชื่อแอปก็ได้นะไอ้เหี้ย
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเซ็นเซอร์ไว้
มานั่งเก้าอี้รอ
นะทุกคนแม่งเวลากำลังจะได้แล้วตอนนี้กูกำลังหาเมียอยู่เว้ยในการเอามีดของกูไปจิ้มรูขี้ฮะ
ไอเดีย
วั
เดี๋ยว
ด
อยากได้ดาบหลังเราเปล่าเอาของดีมาแลก มันเป็นอีเวนต์อะ
กูให้เลย double
ทำไมอะ ขอ
นี่ double
โอ้ยไม่เอาอันนั้นอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สีแดงๆนี่คืออะไรวะ แฮก
ไอเดียมันมีคนซื้อ game pass อะมีชื่อ
เกมพาร์บอกว่ามันมีเปอร์เซ็นต์การเป็นฆาตกรแต่แม่งไม่ได้เป็นฆาตกรวายสมน้ำหน้าไอ้ผู้หญิงเว้ย
โอเคซีโอริโอริโอ
เหนื่อยคนตัดต่อกูอีกเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เป็นไรคนตัดต่อไม่ใช่มึง
ดูในแชทดิ แกดูในแชทดิแกดูในแชทดิถึงกับอารมณ์เสียเลย
แบบคิวมีคนพิมพ์เขาว่า
ในแชทดิ
killer noob ก่อนที่เราจอยมาด้วยนะเวน ว่ากูยังเพลียหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
ไอเดียคนที่เติมไอเดียเดียคนที่เติม
วัด
game pass แล้วเราไม่ได้เป็นอ่ะ ในแชทดิมันโมโหเลยอารมณ์เสียดูดิแชทอ่ะ
มา น่าจะมันน่าจะก่อนมันน่าจะกดเอ้ยมีคนตายโอ้โหแม่ง triple death
โอ้
ฉันคือหมอพยาบาลโอ้ไม่อยากเป็นหมอแล้วกูไม่อยากเป็นหมอกูขอลาออกจากการเป็นหมอกูขอลาออกเฮ้ยแจ๊คกูช่วยทัน ฆาตกรมันโง่หรือมันโง่วะ
ไปแล้ว
ไอ้เจฆาตกรมันมุดไม่ได้ What the fuck อะไอ้เหี้ยแม่งลืมคนดูเลยไอ้สัตว์
เป็นเหรอ
ทุกคนตอนนี้เราขอช่วยคุณผู้หญิงเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ย เออการเล่นแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะโอ้ฆาตกร oh shit oh shit the so shit กูซ่อนในตู้แล้วกัน ไม่มีใครเห็นบอกเลยว่าโคตรเนียนโคตรเนียนพี่มึงดิแขนโผล่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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  ขอไม่เอ่ยนะครับผมนะ ขอไม่พูดใน YouTube นะครับผมนะ พอดี YouTube เป็น ทุ่งลาเวนเดอร์ โอ้ฆาตกรฆาตกรจ้ามึงจะล่อให้ฆาตกรมาฆ่ากูทำไม ฆาตกรมันน่าจะฆ่ากูก่อนอะ เฮ้ยมันไม่เห็นมันโง่ทุกคนมันโง่ ว้าว This is so buffalo
ไปแล้ว
ถ้าคนผู้หญิงดูคลิปนี้อยู่น่าจะโดนด่าไปเรียบร้อยโอเคกูเข้าท่อแล้ว มุดท่อไปล่อเธอ แล้วใครมันพิมพ์ว่า555เดี๋ยวเหี้ย
ไอ้ทุกมาสเตอร์
เบรอ มึงรู้หมอมึงรู้หมอเออกูอยู่ในท่อพยายามไปหา ฮะ
เฮ้ย มันไปแล้วมันไปแล้วรีบมารีบมา
พยายามกูอยู่โคตรไกลเลย เร็วๆ speed
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบ ไอ้เหี้ย
โทษทีมาไม่ทัน Who can say forever อ่ะ
แก
ฆาตกรมันอยู่ในห้องนี้กูไม่เข้าไปอ่ะไอ้เหี้ยแต่ที่ซ่อนกูแต่ที่ โอ้โอ้อูกะโอ้ไอ้เหี้ยไม่มีโดน กูจุกแม่งเออกูเล่นปลากลัวกับมันละไอสัตว์ปลากลัวปลากลัวดีเด็ดโอเค คุณผู้หญิงมีคนที่จะชุบกูไหม Help me please Help me สิ่งที่กูช่วยมาทั้งหมด
เรากด
ไม่มีคนช่วยกูเลยดี เยี่ยมกูขอลาออกจากการเป็นพยาบาลนะครับผมนะกูขอสองตาพอไอ้เหี้ยตานี้เจ็บคอมาก ไม่นะถึงจะเป็นแค่คนที่ล้มแต่ฉันยังมีความหวังความปณิธานและความเกลียดชัง กูไม่ได้พูดเหี้ยเลยโอเคสรุปตาสองตานี้กูแพ้ นะแพ้ทั้งคู่เออนะครับผมนะตอนนี้ก็เสียเวลาไปกับการถ่ายคลิปเยอะเลยว่าที่กูตัดน่าจะเหลือแค่ประมาณสัก8 นาทีนะเออแต่ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ประมาณสัก10 นาที9 นาทีอย่างเงี้ยโอเคจ้างมึงมาโพสท่าเปิดคลิปท่าปิดคลิปก่อนนะ ใต้บันได
ถ้าไปคลิป
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูติดบักกูติดบักไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจ้าเพลงนี้น่าจะเหมาะนะ
เฮ้ย
ข้าใหญ่ปะลุงใหญ่หยีใหญ่ บาโอสังไกบาอาจิวรอย นะ เออเรามาจบคลิปในใต้สะพานดีกว่าวะในใต้สะพานไม่มีแต่ควาย ควายเต็มไปหมด เออขอไม่พูดนะครับว่าเป็นใคร โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวแรกกันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าเนี่ยทุกคนถ้าใครอยากเจอควายที่สะพาน มึงพิมพ์เขาว่า ให้ทุกคนอะพิมพ์เขาว่าลุงตู่